ออลุงพราน อย่ามาอำพวกผมเล่นหน้า พรานคนหนึ่งพูดขึ้น เออ เอ็งคอยดูแล้วกัน ข้าจะเข้าไปเอาเขี้ยวตันกลับมาให้พวกเอ็งดู หลังจากวันนั้นทั้งวัน พรานคำผงก็เอาแต่หมกมุ่นในการทำพิธีจัดขันบูชาครู เต็มไปด้วยภาชนะดินเผาใส่ดอกไม้ธูปเทียน ขณะนั้นแกนั่งขัดสมาธิ ยกมือประนม กล่าวคาถาบูชาครูเสียงต่ำและหนักแน่น โอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะ ข้าขอเรียกครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มาช่วยลูกศิษย์ลูกหาในวันนี้ด้วยเถิด หลังสิ้นคำบูชาครู ปรากฏเจ้าดำทมิฬ ควายธนูที่เขาสร้างขึ้นจากหนังควายและดินเจ็ดป่าช้า ถูกปลุกเสกด้วยอาคมขลังตามตำราที่ร่ำเรียนมา มันยืนเงียบอยู่ข้างหน้าในอีกมิติหนึ่ง มีเพียงแค่พรานคำผงเท่านั้นที่มองเห็น ดวงตาของมันแดงวาวเหมือนรู้ประสา ส่วนทองอิน กุมารทองในหุ่นไม้แกะสลักขนาดฝ่ามือตั้งอยู่บนหิ้งสูง มีผ้าขาวห่อและเชือกสายสิญจน์พันรอบ แล้วทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหูพรานคำผง อ๋อ วันนี้จะไปไหนหรือ ข้าจะไปดูไอ้เขี้ยวตันในป่า ว่าแต่จะติดตามไปด้วยไหมล่ะ ไปสิพ่อ หนูจะไปด้วย จะได้คุ้มครองพ่อได้ หลังสิ้นเสียงในนิมิต เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี แล้วลุกขึ้นสะพายย่ามผ้าขาวม้า ภายในบรรจุของสำคัญทั้งมีดหมอ ตะกรุด กระสุนลูกโดด ระหว่างที่เตรียมของอยู่นั้น เบื้องหลังมีเสียงฝีเท้าของลูกหาบสองคน เดินเข้ามาดังกรอบแกรบ นั่นคือทิดจอยและทิดสาง ทั้งสองเป็นลูกหาบประจำที่เคยติดตามพรานคำผงเข้าป่ามาหลายครั้ง เอ๊ลุงพราน ข้าได้ยินว่าลุงจะเข้าป่าไปล่าไอ้เขี้ยวตัน ผมไปด้วยจะได้ไหม ทิดจอยว่าอย่างมีไฟ ทิดสางก็หัวเราะเสียงดัง เฮ้อเฮ้อเฮ้อลุง ผมไปด้วยนะ ผมกับไอ้จ้อยจะช่วยลุงอีกแรง เสียงหัวเราะของทั้งคู่กลบบรรยากาศอึมครึมให้เป็นผ่อนคลาย พรานคำผงยกมุมปากเล็กน้อย ก่อนกล่าวเสียงเรียบ เออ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  นี่พวกเอ็งคิดว่าเรื่องที่ข้าจะไปล่าไอ้เขี้ยวตันมันง่ายนักนักหรือ เออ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  เถอะหน้าลุง ผมสองคนจะช่วยลุงนะนะ ผมขอเถอะ ผมอยากเห็นไอ้เขี้ยวตันสักครั้งในชีวิต